วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ ที่ไหนครับท่านผู้ชมมาดูครับ รอบๆ ก็นี่ เลยครับ ก่อนจะเข้ามาก็ต้องเช็คอินนะเช็คอิน จุดเช็คอินอยู่ไกลเลยครับ แล้วก็ก่อนจะขึ้นเขื่อนเขาให้เช็คอินแล้วก็ คัดจุดคัดกรอง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพอะ กรุงเทพปริมณฑลเยอะ มาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนนู้น บางคนก็เลือกจะไม่ขึ้นนะ แต่ที่นี่นครนายกก็มีที่เที่ยวเยอะ อย่างเช่นน้ำตกวังตะไคร้นะฮะสาริกานางรอง สวยงามครับ น้ำหมอกสวยงามครับดูวิวบรรยากาศตรงนี้ไปเนาะ อันนี้ก็ลานจอดรถนะฮะด้านล่าง เดี๋ยวพาไปดูข้างบน อันนี้ก็เป็นจุด รถกอล์ฟเช่านะครับ สามารถ ขี่ไปได้นะ ใครขี้เกียจเดินก็ขี่รถกอล์ฟ มีให้เช่า ข้ามถนน มีให้เลือกหลายขั้น มาครอบครัวใหญ่ก็เอาเบอร์ใหญ่นะ ราคาเช่ารถกอล์ฟ4ที่นั่ง350ครับ6ที่นั่งก็500 บาทนะครับต่อชั่วโมงนะ
เรือสอบถามได้ค่ะ มีรอจออยู่นะคะ เดี๋ยวจะปิดชมรมแล้วนะคะ 4:30ค่ะ
เรือหางยาว
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ 4:30แล้วก็กลับมาก่อนประมาณ6 โมงอะค่ะ ค่ะน้ำตกสามที่ข้างบนค่ะ
น้ำตกผาง่อน
พี่จะไปส่วนตัวหรือเปล่าคะ
น้ำตกคลอง
ถ้าไปส่วนตัวก็1,500ถ้าไปรวมตอนนี้มีผู้ใหญ่สี่เด็กสองเป็นหกเด็กแปดเนี่ยถ้าแปดก็ตกคนละ200ค่ะ ขอบอกเลยค่ะ เดี๋ยวลำสุดท้ายแล้วนะคะ
อ๋อร่องเรือนะครับร่องเรือ มีน้ำตก ถ้ารวมๆมันก็คนละ200ถ้าเหมาลำก็1,500นะครับ ตรงจุดนี้ อ๋ออันนี้คนละ30 บาท ก็ไม่แพงนะครับ มีนั่งรอนะครับ คนละ30 บาท เดี๋ยวเราจะพา ไปดู
อะไรวะรำคาญแล้วเนี่ยรถอยู่เฉยๆทำไมไม่เดิน
ตรงจุดนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูนะ อ๋อ จุดนี้ก็คือนั่งเรือเที่ยวนะ สามารถนั่งเรือเที่ยวได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดู อันนี้เป็นสันเขื่อนด้านข้างนะครับ ยังไม่ถึงด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า อันนี้เป็นจุดเที่ยวที่ ชมเรือ นั่งเรือชมน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูสันเขื่อนนะครับ จุดสันเขื่อนก็ไม่ไกลนะ เดินไปแป๊บเดียวนะครับ ท่านที่ไม่เดินก็ นั่งรถกอล์ฟก็ได้ มีร้านกาแฟ เดี๋ยวขากลับผมจะพาเข้าไปนั่งดู เดี๋ยวพาดูรอบๆนะ เป็นด้านข้าง เขานั่งรถกอล์ฟเราเดินดีกว่า <laughs> คุ้มกว่าเยอะ มาทั้งทีไม่ต้องนั่งรถกอล์ฟ ขี่รถมาก็นานแล้ว มีสีสันมากกว่า ใครขับไม่เป็นเขาก็มีคน บริการขับให้ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่น่าจะมีนะ ขับเองขับเอง ส่วนใหญ่นะครับไป สักการะ เป็นเหมือนกับว่า เขื่อนป่าสักนี่ก็ น่าจะสร้าง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีนะ กรุงศรีอยุธยา ความยาวทั้งหมด สูง 93 เมตร ความยาวทั้งหมด 2,594 สันเขื่อนกว้าง 8 เมตร ระยะสันเขื่อน การระบาย ได้นะ1,400 ลูกบาศก์เมตร ตรงนี้นะครับเป็นเขื่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเก็บกับ ชลประทานทางด้าน การเกษตรมากกว่า
ใจเย็นนะกูหาตังค์ก่อน
เราก็จะพาไปไม่ไกลนะไป นิดนึงนิดนึง สันเขื่อน ไปไม่ต้องไกล
เขาให้เดินข้างบนหรือเปล่า
ใครขี้เกียจเดินก็ต้อง เช่ารถกอล์ฟครับ ตอนนี้เป็นฤดูน้ำหลากนะ ฤดูฝนนะ เขื่อนก็ค่อนข้างจะน้ำเยอะ จุดรถ คนเยอะครับคนเยอะทุกวันนี้ก็
เขาทำไม่สูงส่วนมากเก็บน้ำไม่เกิน70-80
อ๋อเขามีไกด์ให้นะใครขึ้นรถ ทัศนียภาพ นี่ด้านล่างครับ เห็นหมดนะ เห็นทิวด้านล่างเยอะ ออกเป็นลูกๆครับที่นี่เป็น สันเขื่อนนะ ค่อนข้างจะเยอะ ใครจะ ขึ้นมาก็ต้องผ่าน จุดคัดกรองด้านล่างนั่นนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องจุดคัดกรองด้านล่างนู่นเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นเลยครับที่รถติดๆนะฮะ เป็นจุดคัดกรองเหมือนกับ วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีติ๊กเกอร์ให้ก่อนขึ้นมาสันเขื่อน
ทะลุได้ทะลุเลยจ้ะ
เราเดินนะครับวันนี้ <laughs> ก็มีรถ ให้นะ เสียคนละ40 บาท เนี่ย นู่นนะครับร้านกาแฟ นี่เล็กๆเลยครับ เราไม่ได้นั่งรถนะก็ได้แค่นี้ ถ้านั่งรถเข้าไปก็จะได้ เข้าไปข้างใน
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นักท่องเที่ยวก็สามารถมาดูน้ำ
เดินกลับแล้วครับ เขื่อนขุนด่านนะ เดี๋ยวเราหาเข้าห้องน้ำก่อนไปดูห้องน้ำ ส่วนใหญ่เขามาถ่ายรูปกันนะครับ ข้างบนจะเป็นศาลอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน ศาลอะไรครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูครับ ขึ้นได้หรือเปล่า สักการะศาลคุณเจ้าพ่อขุนด่านนะ ลองขึ้นไปดู ทางขึ้นนะ ทางโน้นจะมีทางลงหรือเปล่า นิดนึงครับ สวมหน้ากากอนามัย ต้องเช็คอินนะ อ๋อต้องเช็คอิน เดี๋ยว จะไปเข้าซื้อกาแฟ เรามาดูรอบร้าน ตรงนี้ค่อนข้างจะดูดี วิวดีวิวดี
พี่บิวขอรูปดิ มันสวยอะไรมุมนี้หรือยังไงอ๋อมีช่องแคบ ช่องแคบมะละกาเนี่ย ลูกละ20นะ
คือแบบคุณหญิงคุณนายมา
อะไรรู้ไหมเราเหมือนเขา
คุณหญิงคุณนายแบบ
ไปไหนไหนไหน
มาซื้อที่อ่ะคุณหญิงคุณนาย
ต้องมาซื้อที่ ไอ้พอมา มา